ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง Samsung นะครับ นั่นก็คือเจ้า Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี นั่นเองครับ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้นนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเพิ่งมีโอกาสได้เครื่องมา ก็อยากจะมาพรีวิวพูดคุยสเปคให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างกับเจ้า Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี เครื่องนี้ครับผม ก็ตัวนี้นะครับมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้น ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับทุกคน ก็ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยถ้าถามว่าใกล้เคียงกับซีรีส์ A รุ่นอื่นไหมก็ผมว่า แทบจะไม่ต่างกันเลยนะดีไซน์ตัวเครื่องของเขาเนาะตัวขอบนะครับก็จะเป็นขอบเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ตรงปุ่มเนี่ยก็จะมีความนูนเพิ่มขึ้นมานะครับสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตรงนี้ครับวัสดุแข็งแรงทนทานดีครับทุกคนฝาหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็น แบบมันวาวแบบนี้นะครับเวลาหยิบจับเนี่ยจะเห็นรอยนิ้วมือแล้วก็โมดูลกล้องเนี่ยก็จะคล้ายกับตัว เอ สามหก ห้า จี เอ ห้าหก ห้า จี นะครับมีแฟลช แอล อี ดี เนาะสีที่ผมได้มาจะเป็นสีดำนะครับอีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีเขียวมิ้นท์ตรงพอร์ตก็จะเป็นพอร์ต Type C มีลำโพงมีไมค์สนทนานะครับทุกคน แจ็ค สามจุดห้า ไม่อยู่และถูกตัดออกไปแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตำแหน่งตัวถาดใส่ซิมตัวถาดใส่ซิมของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบไฮบริดนะครับใส่ซิมหนึ่งแล้วก็ซิมสองเนี่ยต้องเลือกระหว่างว่าจะใส่ซิมสองหรือว่าเพิ่ม micro SD card นะครับ ด้านบน เนี่ยครับมีไมค์ตัวที่สองเอาไว้ตัดเสียงรบกวนดีไซน์หน้าจออันนี้แอบเสียดายนิดนึงแล้วกันมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นแล้วนะครับยังได้กล้องหน้ามาเป็นกล้องหน้าหยดน้ำแบบนี้อยู่แล้วก็ความหนาตัวจอเนี่ยก็ถือว่าด้านบนด้านข้างเนี่ยก็จะมีความสมมาตรกันนะครับแต่ว่าตรงท้ายตรงนี้เนี่ยจะดูหนานิดนึงเนาะอันนี้ก็แอบเสียดายนะครับในส่วนตัวหน้าจอของเขาใช้หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับทุกคน feeling ในการถือการหยิบจับมือเดียวก็โดยรวมแล้วถือว่าถือใช้งานได้โอเคครับแน่นมือกระชับมือดีอันนี้ก็ต้องชมเลยว่า Samsung เขาทำออกมาได้ดีเนาะสำหรับในเรื่องตัว feeling ในการถือ dimension ในการหยิบจับนะครับตัวเครื่องเนี่ยมีความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับบางเบาสวยครับน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อย กรัมเองก็พกพาง่ายพกพาสะดวกครับดีไซน์ตัวเครื่องแข็งแรงทนทานครับจากที่ผมได้สัมผัสตรงนี้นะส่วนตัวสเปคการใช้งานนะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วครับความละเอียดที่ได้มาเป็น Full เอช ดี Plus ครับผมตัว panel หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นตัวจอ Super AMOLED ครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตัวกระจกของเขาเนี่ยได้มาเป็นตัว Gorilla Glass Victus Plus นะครับผมแข็งแรงทนทานครับ feeling ในการ touch ดีลื่นไหล smooth ดีครับสำหรับการใช้งานเนาะจอทัชของทาง Samsung เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับก็มาที่จอภาพแล้วก็มาที่การเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลครับผมมีสูงแล้วก็มีมาตรฐานนะครับมาตรฐานนี้คือ หกสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็สูงเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ สำหรับการใช้งานในเรื่องตัว refresh rate ของเขาครับสามารถที่จะปรับขนาดแล้วก็รูปแบบตัวอักษรได้ซูมหน้าจออยู่ตรงนี้นะครับ โหมดถนอมสายตามีมาให้ใช้งานอยู่แล้วนะครับผม ก็ครบแล้วก็จัดเต็มครับสำหรับการใช้งานตัวจอของเขาแต่สิ่งที่เสียดายก็คือนี่ครับตรงติ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหมือถือที่ขายในเรทราคาหมื่นแล้วนะอันนี้เสียดายจริงๆครับผมส่วนในเรื่องตัวชิปของเขานะครับก็จะเป็นตัว Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ครับผมชิปตัวนี้ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าตัวผมเองเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองเล่นลอง test นะครับเดี๋ยวขอไปใช้งานเต็มๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังในคลิปรีวิวเต็มอีกทีหนึ่งนะครับถ้าถามว่าตัว Samsung Galaxy A สองห้า เนี่ยเขาให้ชิปอะไรมาตัวนั้นก็จะเป็นตัว Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ เนาะตัวนี้เนี่ยก็จะใหม่กว่านะครับอัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะในตัวเจ้า Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี นะครับเขามาพร้อมกับแรม แปด กิกครับผมตัว ROM เนี่ยให้ความจุมาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับแล้วก็สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card สูงสุดได้ที่สองเทราไบต์เลยครับผมก็ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูคะแนน AnTuTu หน่อยแล้วกันผม test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วก็ได้ที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน เลยนะครับ ซี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน จี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน แล้วก็เมมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ครับผมแล้วก็ตัว ยู เอ็กซ์ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวคะแนน AnTuTu ของเขานะครับของเจ้าตัว Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ ครับผมส่วนในเรื่องการใช้งานตัวกล้องนะก็มาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซลครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง กล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องหลังสามเลนเลยนะครับผมให้มาใช้งานครบเลยก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด มีเลนส์มุมกว้างความละเอียดอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง แล้วก็มีเลนส์ depth เอาไว้วัดระยะความละเอียดอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ครับโมดูลกล้องสวยครับทรงเดียวกันกับตัว เอ สามหก ห้า จี เอ ห้าหก ห้า จี ครับเดี๋ยวเรามาดูตัว ยู ไอ การใช้งานของเขาหน่อยแล้วกันนะครับผม ยู ไอ ใช้งานก็โอเคครับไม่ได้ลึกลับซับซ้อนเนาะใช้งานได้ง่ายครับก็จะมีในส่วนของตัวฟันนะครับผมเนี่ยก็จะมีขอบสติกเกอร์ภาพถ่ายออกมาให้นะครับก็ใช้งานได้ครับตัวภาพถ่ายบุคคลเอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับปรับความเข้มของตัวเอฟเฟกต์ได้ครับอยู่ตรงนี้แล้วก็รูปถ่ายปกติก็จะมีความละเอียดแบบเต็มพิกัดให้เลือกง่ายๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนตัวนี่ฟิลเตอร์ให้เราแบบโอ้ปรับได้เยอะเลยอันนี้คือดีมากโอ้ในส่วนตัวฟิลเตอร์มีมีให้ปรับแบบเยอะเลยอันนี้คือคือแจ่มมากสำหรับคนที่ชอบถ่ายแบบใส่ฟิลเตอร์เนาะก็มี ศูนย์จุดห้า นี่คือมุมกว้างนะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้ครับ ดิจิตอลซูมสูงสุดได้ที่ สิบ เอ็กซ์ นะครับทุกคนแล้วก็ตัววิดีโอของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะมีเนี่ยนะถ้าเราเปิดตัว Super Steady เนี่ยก็ความละเอียดก็จะอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับก็กันสั่นมาให้ครับผมตัวนี้เราสามารถที่จะอัดได้สูงสุดที่ สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับข้อดีของตัววิดีโอความละเอียดเยอะๆแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอมาแล้วมาแคปเป็นภาพแบบภายหลังได้นะครับก็จะทำให้รายละเอียดตัวภาพเนี่ยก็ยังไม่เสียนะครับทุกคนอันนี้คือดีมากเลยเนาะโอ้โหอัดวิดีโอได้สูงมากครับ สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ครับแต่ถ้าเราอยากจะได้ frame rate สูงๆก็เลือกมาที่ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ครับใช้งานได้ครบครับผม ตรงนี้ก็จะมีอัตราส่วนให้ปรับนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะเนี่ย ใช้งานได้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็โหมดอื่นๆครับ มีโหมด Pro แล้วก็ให้ Pro วิดีโอมาด้วยครับ คนที่ทำคอนเทนต์ คนที่แบบ ใช้งานในเรื่องตัวการถ่ายวิดีโอเป็นหลักตัวโหมด Pro วิดีโออันนี้แนะนำเลยนะครับ และที่สำคัญเวลาเราต่อไมค์นอกเนี่ยสมาร์ทโฟนของทาง Samsung นะ เราแค่เสียบปึ้งเข้าไปเขาก็แบบเฮ้ยขึ้นไมค์นอกให้ทันทีเลยนะครับ อันนี้คือแจ่มมากครับโหมดกลางคืนอาหาร พาโนรามา macro super slow-mo slow motion hyperlapse single track มีมาให้ใช้งานครบครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอ้โหให้มาแบบดีเลยนะ ในเรื่องการถ่ายภาพในเรื่องการทำคอนเทนต์นะครับ ก็ให้มาจัดเต็มครับผม เดี๋ยวขอไปใช้งานก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ ในส่วนการใช้งานต่อเนื่องนะครับ ก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ตัวเครื่องมีความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรเอง ชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ภายในกล่องก็มีแค่สายชาร์จที่เป็น Type C to Type C ให้นะครับ ก็ต้องมาซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มนะครับผม การชาร์จอาจจะไม่ได้เร็วหวือหวา แต่เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แอบเสียดายแล้วกัน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสมาร์ทโฟนที่เปิดตัวในเรทราคานี้นะครับ ก็ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเขาก็จะให้ความจุของตัวแบตเตอรี่เนี่ยมามากกว่า ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วเนาะ แต่ว่า Samsung เนี่ยก็ยังให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เขาก็อาจจะโชว์ในเรื่องการแบบซอฟต์แวร์จัดการพลังงานได้ดี อาจจะใช้ได้อึดเกือบเท่าๆกับตัวแบตเตอรี่ที่มีความจุเยอะก็เป็นไปได้ครับผม รอดูแล้วกันครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ One ยู ไอ เวอร์ชันเจ็ด ครับผม Android เวอร์ชันสิบห้า ครับ มี Auto Blocker ให้ใช้งาน แล้วก็อัปเดต โอ เอส เนี่ยได้ หก ครั้งนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนตัว ที่เป็นตัว โอ เอส เลยนะครับ ที่เป็น Android เลยเนี่ย หก ครั้งนะครับ แล้วก็อัปเดตความปลอดภัยนานถึง หก ปีเลยนะครับผม กันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ครับ ถือว่าครบ ถือว่าจัดเต็มมากๆครับผม นี่คือสเปคคร่าวๆของเขานะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy A สอง หก ห้า จี เครื่องนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปใช้งานเต็มๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ทุกคนได้รับชมรับฟังอีกทีหนึ่งในคลิปรีวิวเต็มนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย ก็คลิปนี้คงตัดจบไว้ประมาณนี้แล้วกัน ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ